สวัสดีคุณผู้ชมแล้วมาอยู่กับ G-Force ต่อกับ part ที่ 12 นะครับ คราวนี้เราจะมาอยู่ใน Power Generator นะครับผมไม่ใช่เครื่องปั่นไฟ Dead by Daylight นะไม่ใช่นะคนละเกมนะครับ อันนี้คือเหมือนว่าเป็นการหยุดยั้งครั้งสุดท้ายหรือเปล่าการหยุดยั้งขั้นสุดท้ายนะครับก็คือ มาปิดไอ้เจ้านี่นะครับแต่ว่าแน่นอนมันอันตรายเกินไปเข้ามาไม่ได้หรอก แต่คือ สามารถทำได้ด้วยการทำให้มัน overheat ก็คือร้อนเกินไปแล้วก็จะหยุดได้นะครับโอเค ก่อนอื่นมาซื้อ map ก่อนเลยเดี๋ยวต้องหาแผ่นดิสนะฮะ โอเคอันนี้ซื้อมาเรียบร้อยเต็ม
Need a speedy exfil for sure.
โอเคครับมา
I'll get Blaster working on that now.
อันนี้มีที่ฟาร์มด้วยครับโอ้ได้มา30ครับโอ้โหขอบคุณมาก เยอะจังอุ๊ยมี barrier ตรงนี้มี barrier ตรงนี้ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ barrier เหรอโอ้โหโอ้โหตัวเราดำเลยชิบหายเฮ้ยมันติดไฟด้วยนี่หว่าโอ้โห อ๋อคือโดนไอ้นี่ไม่ได้เหรอ คือโดนไอ้คือถ้าโดนไอ้ดำๆนี่มันโดนเลเซอร์ไม่ได้ใช่ปะชิบหายแล้วมึงไอ้นี่ก็มา โอ้โหเลือดลดเยอะด้วยนะเนี่ยเลือดลดเยอะด้วยนะไม่ใช่เล่น บ้าเอ้ยทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้ ชิบหายแล้วมึงชิบหายแล้วมึงโอ้ยข้างหลังก็มีบาเรีย ทำอะไรไม่ได้แน่นอน อ่ะแล้วแต่เลยทำอะไรก็ทำ แล้วแต่เลยทำอะไรก็ทำครับไม่กลัวอยู่แล้ว เรียบร้อย ตรงเนี้ย ไม่ได้ว่ะ ตรงนี้ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะอ๋อได้นี่ไงมีช่องโอ้โห ตาเซยแล้วกู แน่นอนครับให้มุชเข้ามา ครับครับ มา ไม่มีทาง ขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อยขอบคุณครับโอ้โห small health ขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อยไม่มีเลย และนี้อ๋อนี่ไงมีสวิตช์อยู่ ปาบ เข้าให้
Okay, team.
โอเคทีม
That first turbine. Moving on to number 2 now.
ฉัน เปิด ท่อแรกแล้ว เราไปที่2ต่อเลยโอเคครับ อ๋อนี่คือทำให้มัน overheat ใช่ปะ อุ้ยเครื่องชงกาแฟมาว่ะ เครื่องชงกาแฟมาว่ะต้องยิงแก้วส้มๆก่อนไม่งั้นมันยิงกันนี่ใส่เราได้ เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยนอนแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะเพื่อนนะ ตูมเอฟเฟกต์สวยอีกแล้วเดี๋ยวภาพจะพังเหมือนคลิปที่แล้วไหม <laughs> อันนั้นพังเพราะเอฟเฟกต์ระเบิดจริงๆนะไม่ได้โกหก คือภาพมันค้างไปเลยแต่เสียงไปเว้ย เดี๋ยวไปได้ยังครับ โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ข้างบนก็มีเหรอ ข้างบนก็มีเหรอ นู่นเจอแล้ว เรียบร้อยครับไป ห้ามตกลงไปเด็ดขาดนะตกลงไปนี่มีเหลือนะครับบอกเลย ยังโอ้โหไฟมันน่ากลัวมากดูดิข้างบนนะโอ้ย โอ้ว่าจะไม่ตกแล้วนะ <laughs> ว่าจะไม่ตกแล้วนะชิบหาย โอ้โหแล้วไกลด้วยดูดิมาแล้วนั้นมาแล้วโอเค ไป ไม่น่าเลย ไม่น่าเดินมากเลยนะ เนี่ยยิงให้มันตกก็พอแล้วเว้ยนี่ไง โดดมาได้ปะ โอ้โห40ขอบคุณมากครับ คือมุชไปไม่ได้แน่นอนมันมีตรงนั้นอยู่เว้ยนั่นน่ะ ต้องตัวเราเนี่ยเลยที่ไป <laughs> มันยิงอะไรใส่ใครวะนะฮะ ยิงไม่ได้ก็ยังอยากจะยิงนะฮะ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอเค เยียบ มีอะไรตรงไหนไหมเดี๋ยวขอดูก่อน ตรงนี้ยังไม่มีอะไรนะยังมีแต่ ไอ้นี่อยู่ โอ้กี่สิบวะเนี่ย โอ้โหโอ้โหเมาส์จ้าเมาส์เมาส์จ้าเมาส์จ้า3 อันจ้า มีเครื่องตัดกระดาษตรงนี้ด้วยครับ ใช่ปะไม่ใช่เครื่องปรับอากาศ นี่ มันดันให้เราเข้ามาในนี้ อย่าคิดว่าไม่เห็นอย่าคิดว่าไม่เห็นอย่าคิดว่าไม่เห็น เข้ามาแล้วฮึบแหล่งที่2ครับโอ้โหครั้งนี้พิษว่ะ ครั้งนี้พิษพิษพิษ พิษหรือกาวอะ ถ้าเดินไปเหนียวๆก็นั่น เมื่อกี้จอเด้งครับขออภัย ไม่รู้มันเด้งหลายรอบแล้วมันเด้งอะไรก็ไม่รู้ โปรแกรมมัลแวร์อะไรเปล่าไม่แน่ใจ ช่างมันฮะ ผมเปิดต่อได้ก็ดีแล้ว เรียบร้อย โอ้โหไลฟ์ขอบคุณมากเลยเมื่อกี้เสียไป1ได้คืนมา1สรุปมันพิษหรือมันกาววะอ๋อพิษพิษพิษโอ้โหโอ้ดูรถโอ้โห ไม่น่าไปโดนเลย <laughs> ครับ โอ้โอ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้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 โหโอ้มันมาเรื่อยๆเลยนี่หว่าชิบหาย มันมาเรื่อยๆเลยเหรอวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้นี้ไม่ได้ด้วย ผมว่านะอ๋อในนั้นเว้ยในนั้นในนั้นเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ลิฟต์ โอเค เราต้องขึ้นไปบนนู้นนะฮะ เอา power core ไปใส่ตรงนี้ใช่ไหม โอเคอ๋อมาใส่ตรงนี้ไม่งั้นเปิดไม่ได้นะฮะโอเคโอ้โหแล้วดูสิแล้วดูสิ จะไปยังไงล่ะครับ ผ่านนี้ไปแน่นอน ไม่โดนครับไม่โดน เอามา เอามา เอามานั่นแหละ โอเคมีบาเรียอยู่ใต้นี่เว้ยเนี่ยเดี๋ยว ไหนๆก็มาแล้ว เอาแม่งเลยละกัน เอาแม่งเลยละกัน ถือไว้นานจะเป็นไรปะวะ เก็บหน่อยก็ดี <laughs> ไหนๆก็ลงมาแล้ว10 หนึ่ง10 หนึ่งก็เอาอะ ไม่โดนนะอย่ายิงมาขอร้อง ขึ้นมาขึ้นไป นั่นแหละ อย่ามีอะไรนะอย่ามี โอ้โหมีเมาส์ไงคุณพี่มีเมาส์ไงคุณพี่ มีเมาส์ไง นั่นแหละเอาให้หมดครับ ดึงมา ห้ามโดนเลยเด็ดขาด <laughs> เสียวอะโอ้โหนี่ไงเลเซอร์ เลเซอร์ก็มีครับ มีอะไรโอ้ยมีดิสมีดิสมีดิส มีดิสและมีเมาส์ครับโอ้โหมีดิสและมีเมาส์นะ นั่นแหละเรียบร้อยครับ ดิสนี่อะไรอะ health upgrade เย็ดเคหลอดเลือดว่ะ โห ของดีของดีของดีหมดเลยเนี่ย ถึงแล้ว เย็บใส่
That's the power core in place.
นั่นแหละครับ ต้องไปกดเอาข้างนอกอีก
Good work, Darwin. Get to the activation lever and power up the second turbine.
อะไรอ่ะ อ๋อใช้มุดใช้มุดโอเคอันนี้รู้อันนี้รู้ โอเค เรียบร้อยไป ออกมาได้แล้วโอ้โหโคตรโคตรเร็ว นี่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  อันที่สองเรียบร้อย
Okay, good news. Second turbine's activated, and things are heating up.
เย่
Darwin, we better plan your safe exfil before you start the last turbine.
ต่อไปอันสุดท้ายครับอันที่สาม มาแล้วอันนี้คราวนี้ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรมาดักนะครั้งนี้
Okay, I'm all ears.
เหลืออีกที่หนึ่งครับเหลืออีกที่ หนึ่ง
When that system overheats, it will trigger an emergency evac hatch to open.
โอเค
Once it does,
โอเค โอ้โหเหมือนเดิม เหมือนเดิม
Sounds like my only option.
ครับ ผมจำได้ว่ามี เฮ้ย คุ้นๆข้างบน ชัดเจนชัดเจนชัดเจนตกลงไปเลยเพื่อน ดีมากอ๋อข้างล่างนั่นไงเห็นปะ มันมีไฟฟ้าขึ้นมาแล้วเว้ย ข้างล่างคือไปไม่ได้แล้วครับมันต้องขึ้นอย่างเดียวครั้งนี้ โหแล้วโคตรนานบอกเลยโคตรนาน เฮ้ยมีเหรอยังมีเหรอโอ้โหนู่นนู่นเจอแล้ว เจอแล้วนู่นนู่นนู่น นี่ไง ต้องยิงเผื่อด้วยไม่งั้นไม่โดนโอ้โหโอ้โหลืมดูข้างๆลืมดูข้างๆบอกเลย อะไรอะต้อง activate อะไรอีกวะ ไหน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  อ๋อข้างล่างข้างล่างเจอแล้วข้างล่าง โอ้โหนี่ก็มีเหรอนี่ก็มีเหรอเพื่อน เออ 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 เออกูยิงไม่พลาดแล้วกูบอกแค่นี้แหละ เรียบร้อย นี่ไงข้างล่างเจอแล้วทึบยิง โอเคโอ้โหยังไม่หมดอีกเหรอยังไม่หมดอีกเหรอ ยังเรายังไม่ขึ้นเรายังไม่ขึ้นไปดูเดี๋ยวดูรอบๆก่อน มีดิสครับตรงนี้มีดิสแถวนี้มีดิส น่าจะอยู่ข้างบน โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนะฮะ มาการลอยตัวมาแล้ว น่าจะอยู่ข้างบนปะดิสอะ ดูซ้ายดูขวาให้ดีๆ ตรงนี้ไม่มีแสดงว่ายังไม่ถึง โอเค ตรงนู้นปะนี่ไงเจอแล้วขอก่อนนะเพื่อน โอ้โห Shock Bolter เอาว่ะ Shock Bolter ว่ะ อะไรอะไรเพื่อนโอ้โหโอ้โหรู้แล้วเอามาทำไมรู้แล้วเอามาทำไมนี่นี่นี่ เอาเลยเพื่อน แล้วแต่เลยเพื่อนแล้วแต่เลย อะไรอะยังไม่ตายอีกเหรอเพื่อนฮะ แลดูเปลืองกระสุนแปลกๆมันต้องยิงใกล้ๆไว้ไอ้ปืนนั้นน่ะ ไม่โดนไม่โดน เฮ้อเรียบร้อยตกไปข้างล่างซะเพื่อนอ้าวไม่ตกล่ะ เฮ้ย อดเลย ครับมา คราวนี้ต้องออกทางนี้ใช่ไหมนี่ไง ขึ้นมาข้างบนแล้วครับตอนนี้ เราน่าจะต้องไปตรงนู้นนะฮะนู่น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 ไหนดูซิอ๋อนั่นไงใช่เลยโอเค ลืมไปว่ามันกด H ได้ มาโดดมาเพื่อนนั่นแหละ เสร็จแล้วเราก็ต้องออกทางนู้นนะครับประตูแดงเดาว่าน่าจะอย่างนั้น โอเค มา เรียบร้อย เย็บ เร็วๆเร็วๆอย่าลีลา อย่าลีลาเราพร้อมแล้ว ทางนี้อะไรครับ โอ้โห alarm clock ครั้งแรกนะนี่ ทำอะไรได้วะ ทำอะไรได้วะ อุ้ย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 อะไร อะไรโอ้โห โอ้โหเล็กแต่รุนแรงเล็กแต่รุนแรง อ๋อต้องยิงให้พอดีใช่ปะต้องยิงจังหวะให้พอดีใช่ปะ จังหวะที่มันกำลังจะระเบิดอ่ะ น่าจะอย่างนั้น แต่เนี่ยกูรู้แล้วจุดอ่อนมัน นั่นแหละ นั่นแหละ เยอะๆเพื่อน เยอะๆ เยอะๆ หมดชิบหาย กระสุนหมด โอ้ยิงจนกระสุนหมดเลย เรียบร้อย อันนี้ไปทำอะไรวะ มี power core มี อ๋อ สลับมาใส่ใช่ไหม เอานี้มาใส่ใช่ปะโอเค ได้กระสุนมาแล้ว ปึ๊บ ใส่ใช่ไหมเพื่อน จัดไป ใส่แล้วยังไงวะ ใส่แล้วมันจะหมุนไปอีกทางนึง อ๋อ นี่ไงมาเอาได้ โอเค จัดมาเพื่อน จัดมา จัดมาเยอะๆ ตรงนี้มีอะไรไว้มันยังไม่ได้เก็บ เฮ้ย มีตู้ว่ะ มีตู้ มีตู้ก็ชอบ ครับ โอ้โห ยาวโคตรคราวนี้ เดี๋ยวเอามาด้วย ไม่ได้ ไม่ได้ ครั้งนี้อะไรอ่ะ อุ้ย เฮ้ย มีดิสข้างในว่ะ ชิบหายแล้ว โอ้ย อันนี้โหด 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 ไม่ได้ กระโดดครับ กระโดด กูบอกเลย step กูมี step กูมี โอ้โห มันปัดได้หมดเลยเว้ย มันปัดได้หมดเลยเว้ย ต้องอาศัยจังหวะที่มันเผลอ นั่นแหละ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว นั่นไง โดน ชิบหาย power core พัง โอ้ the fuck ให้มูชไปแน่นอนอันนั้นอะรู้เลย แต่ครั้งเนี้ย ต้องไปเอาใหม่ <laughs> ต้องไปเอาใหม่ครับ เนี่ยแหละ อันนี้เรื่องจริงที่เกิดขึ้นคือต้องไปเอาใหม่ ไอ้บ้าเอ้ย มันจะมาพังอะไรตรงนี้วะ ชิบหาย ติดอะไร เอาเข้าไป เกมไม่น่าจะบั๊กเยอะเลยนะฮะ มุช เอามา อุ๊ย เอามาสิเพื่อน เอามา เข้าพัดลมต้อง slow motion โอเค ได้เลย มา โอ้โห ผมแปลกใจมากเลยว่ามุชมันเอาอะไร carry เจ้านี่ กูได้ short bolter มา3อันแล้วเนี่ย อ่ะ ไหนๆก็มาแล้วเก็บ <laughs> เก็บแม่งให้หมดอ่ะ เอามุชใส่เข้าไป เรียบร้อย ดาวินกด
Hot in there, Darwin.
ครับ เรียบร้อย เย้3อันแล้ว
Up and running and the temp is shooting through the roof.
ตอนนี้ overheat แล้ว
And the emergency cooling system has kicked in, Darwin.
แต่มี cooling system มาช่วยไว้ ต้องไปทำลายใช่ไหม นั่นไง
Destroy it to send the power generator into overload.
ทำลายระบบ cooling system ครับ เพื่อทำให้มัน overload แล้วก็ระเบิด โอเค เคลียร์ กูจะซื้อของครับ ไม่ได้จะมาดูท่อ โอเค ได้ Shock Bolter มาครั้งนี้กระสุนน่าจะเยอะเฮี้ยๆแล้วแหละไหนดูดิ โอ้โห 35 นัดครับ เยอะมาก ไม่เอาเจ้านี้กลับคืนมานี่เยอะกว่า 240 เออ มาทำลาย cooling system นะฮะ ทำลายไงวะ เออ โอ้ แล้วก็ยิงเหรอ ยิงเหรอ อ๋อ ยิง โอเค โอ้โห โอ้ระเบิดงี้เลยเหรอ โอ้ดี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 ผมมีสี่ด้านนะ มีสี่ด้าน เรียบร้อย อีก เรียบร้อยสองแล้ว โอเค อีกสองครับ อีกสองตอนนี้อีกสอง แต่รำคาญอีแมงกะพรุนนี่มากเลย อีแมงกะพรุนวิทยุเนี่ย เออ อ่ะ เรียบร้อย อุ้ย อะไร ยังไม่หมดอีกเหรอ
Go 1, 2, and wham!
เหลืออีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งเว้ย เอา เอา โอ้โห ยิงไม่โดนเลย ต่อต้องรีบยิงด้วยนะ เรียบร้อย หมดแล้ว
Okay,
โอ้ escape
cooling system's ice. Pretty
ต้องหนีอีกเลย
here.
โอ้ what my god โอ้โห แล้วเพิ่งจะผ่านมาเลยนี่ ตรงนี้ ตรงนี้ ใช่ปะใช่ปะนี่ไง ข้างๆ ข้างๆ เลยเพื่อน ข้างๆ เลยเพื่อน เร็วๆเร็วๆโอ้เร็วๆโอ้เร็ว
Happening faster than I calculated.
ไป วิ่ง
Everyone almost at the rendezvous point?
วิ่ง ทุกคน รอด้วย ฉันกำลังจะไป เร็วๆวิ ถึงแล้ว โอ้
Time to get this thing racing.
ได้เวลาแข่งรถแล้วเพื่อน จบด่าน โอเค ครับ โอ้โห แต่เหมือนเพิ่งคลิปเพิ่งจะไปแป๊บเดียวเองนะ <laughs> เดี๋ยวไปต่ออีกด่านแล้วกัน รู้สึกจะเป็นด่านไอ้นี่ปะถีบบอลพลาสติก เออ โอเคครับ เดี๋ยวควบสองด่านไปเลยแล้วกัน โอเค part จะได้น้อยลงนะฮะ Sibling Maintenance Tunnel นะครับ นี่ไง ถีบบอลยิงด้วย โอเค มาเลยเพื่อนเอ๋ย พร้อมแล้ว
Them skills
ถีบบอลอีกแล้วครับ
anything.
ถีบบอลอีกแล้วเพื่อน
Overloading power generator.
โอ้โห ไม่ได้ถีบมานานบอกเลยหลาย part อะหลาย part มากอะไม่ได้ถีบบอลแล้วอะเออ โอ้โห ชอบเพลงด่านนี้มากบอกเลย โอ้ เอาลงมาข้างล่างเฉย ยิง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 โอ้โห มาแล้ว เย็ด โอ้โห ต้องมาหลบอีก ต้องมาหลบอีก บอกเลยต้องมาหลบอีกนี่ ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้ว เออ เออ ต้องใช้เมาส์เล็งเว้ย แล้วก็เอาคีย์บอร์ดในการหลบเว้ย มา มา มายังไงก็ได้ตอนนี้บอกเลย โดด ทางปกติแล้วครับทางปกติแล้วครับตอนนี้ โอ้โหโอ้โห motion sensor ก็มานะไอ้กาวข้างล่างนี่อีกแล้วอะโคตรเกลียดเลย ต้องมาหลบอะไรอีกเนี่ย อะไรอะไรอะไรเราเห็นนะเพื่อนเราเห็นเราเห็น นั่นแหละเก็บมากระสุนนะเก็บมาให้หมดนั่นแหละเก็บมาให้หมดครับ มีทางไปข้างบนด้วยเว้ยเป็นท่อแอร์ใช่ปะ เป็นท่อไอ้เนี่ย เป็นท่อขนส่งอะไรทุกอย่าง โอ้ยเกือบลืมโดดเกือบลืมโดดเมื่อกี้ <laughs> จริงจังจริงจัง โอเค ผมว่าไปข้างบนน่าจะง่ายกว่านี้ด้วยไม่ต้องทำอะไรเลยมันไปให้อย่างเดียว อุ้ยเลเซอร์คราวนี้เลเซอร์โอ้โห ครั้งนี้เลเซอร์ ทำไมครั้งนี้มันขับนานกว่าครั้งที่แล้วอะ โอ้โหโอ้โหสองทางสองทางไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หลีกสองทางสองอันนี้ก็สองโอ้โห อันนี้หนึ่งหนึ่งแต่มันอยู่ตรงกลางโอเค โหหลบได้หมดเลยเว้ยหลบได้หมดเลยเว้ยหลังจากมีประสบการณ์ครั้งที่แล้ว <laughs> เฮียเก็บมาหมดอะจะลงจรวดเก็บมาหมดอะนั่นแหละ เย่ โอ้ชิบหายแล้วเร็วโอ้โหครั้งนี้เร็วเร็วเร็ว
Now this is fast.
โอ้มันเร็วแล้ว มันเร็วแล้ว โอ้โอ้โหโอ้โหเลี้ยวเลี้ยว สีเสืออะไรหมดอะกูเอา โอ้โหอุ้ยตายหาแล้วตายหาแล้ว อันนี้ต้องโดดใช่ไหมโดดโดดก็ได้เอา รอดเฉยเอา โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 ใจเย็นนะใจเย็นนะครั้งนี้มัน advance ครั้งนี้มัน advance มากครั้งนี้มัน advance มากผมบอกเลย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห เกือบเกือบบอกเลยว่าเกือบ เข้านี้แล้วกันเข้านี้แล้วกัน มีอะไรอีกอ่ะโอ้โห มึงเอ้ย เฮ้ยโอ้โหมันเลี้ยวให้มันเลี้ยวให้ดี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  แต่ชิบหายแล้วนี้เอ้ยเกือบเกือบว่ะเกือบเกือบ มาถึงแล้ว ถึงแล้วเย้
Let's regroup.
โหครั้งนี้ advance บอกเลยหลบเยอะมาก อันนี้น่าจะเป็น cutscene เหมือนเดิม
Darwin,
ดาวิน
I'm getting a video feed.
ฉันได้ video feed มา
Saber's leaving the complex
เซเบอร์ออกมา จากโรงงานแล้วเขาไปที่
company of the FBI.
Feds got him before I did?
FBI
Man!
G-Force. Then they'll be taking him to FBI HQ.
G-Force งั้นพาเขาไปที่ FBI
Dangerous as it is, we gotta get in there and find out what Saber tells him.
งั้นเรา ต้องไปที่ FBI Headquarter แล้ว
It's the only way to stop this.
Time for a road trip. Everybody hold on, especially you, Hurley.
โอเคครับ สถานีต่อไปคือ สถานี FBI สำนักงานใหญ่ของ FBI นั่นเอง โอเค ไว้มาต่อ part หน้านะครับสำหรับ G-Force ครับสำหรับตอนนี้ครับ Goodbye